สวัสดีค่ะ ซอฟค่ะ คลิปนี้นะคะ ซอฟจะชวนทุกคนมาทำ Paper Toy ว้าว อุ้ยน่ารักกระเพื่อฮึบ น่ารักมากเลยอะ
จูจ้ว
คือว่าซอฟเนี่ยไปเจอคลิปนะคะวิดีโอแล้วก็เจอเจ้าตัว Paper Toy เนี่ยของ Summoners War นะคะแล้วคือมันน่ารักมากทุกคนที่สำคัญกว่าความน่ารักคือมันฟรีค่ะคุณผู้ชมคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยซอฟเลยโหลดมานะคะ3ตัวแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาประกอบกันค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปประกอบนะคะเราขอมาดูวิดีโออันน่ารักน่ารักของ Summoners War ก่อนนะจ๊ะจะเป็นยังไงเบลเบลเบลลิ้นมันจะเป็นยังไงมาดูกันเลยดีกว่าค่ะไปพร้อมค่ะ โอ้ยมันคริสต์มาสคริสต์มาสเฮ้ยน่ารักตาป่องแมวมากเลยอ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยธีมคริสต์มาส เฮ้ย อุ้ยมีต้นคริสต์มาสเหมือนกันเลยเราก็มี ว้าว เฮ้ยชุดเหมือนฉันเลยฉันก็ใส่ผ้าคลุมแบบนี้ ฮะ น้องดีใจน้องได้ของขวัญน้องเปิดมาเป็น ว้าวสมหวังจะด้วย เฮ้ย นี่มันโอไลออนปะ โอไลออนนี่นาเอาดูมาตั้งนานอุ้ยน่ารักตะลึบฮึบ Happy Holiday with Summoners War อุ้ยเป็นคลิปน่ารักจังเลยอะปรบมือให้ความน่ารักของน้องนะคะน่ารักมากเลยอะโอ้นี่ไงวันนี้ Paper Toy ที่เราจะมาประกอบกันนะคะก็คือเป็นตัวละครเดียวกันธีมเดียวกันกับในตัววิดีโอที่เราดูมาตะกี้นี้เลยนะคะนี่จะให้ดูซอฟโหลดมา3ตัวมีโอไลออนด้วยเห็นไหมเมื่อกี้ที่น้องตีกองตรอกตอกแตกแล้วก็จะมีอีก2ตัวนะคะเหมือนเป็นกวางกับเพนกวินอุ้ยใครรู้ชื่อตัวละครมาคอมเมนต์บอกซอฟหน่อยนะคะคือโหลดมาเนี่ยด้วยความน่ารักนวลๆเยยนะคะมาถ้าทุกคนพร้อมนะคะประกอบพร้อมกันนะคะก็เข้าไปที่ลิงก์นะคะไปดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบพร้อมกันเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันให้พร้อมเลยนะคะ ในการทำ Paper Toy เนี่ยเราก็จะมีแผ่นรองตัดนะคะ ไม้บรรทัดคัตเตอร์กรรไกรก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมเทปกาวด้วยนะคะ หรือว่ากาวที่เหมาะสมกับกระดาษที่เราปริ้นออกมาเนาะอันดับแรกเลยในขั้นตอนแรกเราอะไปปริ้นมาให้ครบก่อนนะคะ ทั้ง 3 แบบ ซึ่งในแต่ละตัวละครนะคะ ก็จะมี 4 แผ่นประกอบเข้าด้วยกัน ขั้นตอนแรกเลย เดี๋ยวเราจะมาตัดก่อนนะคะ ตัดตามรอยเส้นต่างๆ แบบนี้นะเนี่ยตามเส้นแบบปิ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บแต่แถวอย่างนี้ตัดไปเรื่อยๆอย่าตัดเส้นด้านในนะคะ ด้านในเนี่ยมีไว้เป็นรอยปลุกก็คือให้พับ นั่นจะเป็นขั้นตอนที่ 2 แต่ตอนแรกอะให้เราตัดตามขอบก่อนเลยค่ะ โอ้ยเอ็ดดี้อย่าเอาหางตบตีขั้นตอนนี้จะต้องใช้ของมีคมนะคะ อย่าลืมต้องให้มีผู้ปกครองนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่คอยช่วยเราในการตัดด้วยนะคะ ปกติเวลาเราจะประกอบ Paper Toy นะคะ เราต้องคอยดูรอยเส้นประให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางเส้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นดำหนาๆทึบเข้าไปในตัวแผ่นเลย แต่ว่าเราก็ต้องตัดให้ขาดเหมือนอย่างตรงนี้เป็นต้น เห็นฝากองนี้ไหมคะ ซอฟตัดจนขาดเกินเข้ามาเลยเห็นไหมเพราะว่ารอยปรุบอกว่าต้องตัดให้ขาดจนถึงตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่มั่นใจหรือว่ากลัวว่าเอ๊ะเราจะตัดผิดตรงไหนยังไงหรือเปล่านะคะ ว่าตอนที่เราโหลดมานะเขาจะมีอันนี้มาให้เราด้วย นี่ค่ะ นี่ก็คือคู่มือการใช้งานนะคะ how to ต่างๆ จะสอนเลยนะคะว่าอันไหนเนี่ยให้เราต้องตัดขาดนะคะ รอยปรุตรงไหนสำหรับพับรอยปรุตรงไหนสำหรับพับเข้าพับออก รอยปรุตรงไหนนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ไว้สำหรับการทากาวนะคะ ก็จะทำให้ Paper Toy ของเรานะออกมาได้อย่างสวยงามค่ะ และมีเป็น trick ประมาณนี้นะคะ กลับมาตัดกันต่อค่ะ จุดเริ่มต้นของความสวยงามของ Paper Toy คือการตัดอย่างสวยงามนะคะ คือถ้าเราตัดเละเมื่อไหร่นะ Paper Toy เราก็จะออกมาแบบ <laughs> นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องตัดให้สวยก่อนมา เฮ้ยตอนเด็กๆนะ ตอนตัดกลมๆได้นะ รู้สึกแบบตัวเองใช้กรรไกรเท่มาก ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เราจะได้ชิ้นส่วนมาเยอะแยะมากมายเลย อันนี้คือสำหรับตัวที่1นะคะ งั้นเดี๋ยวซอจะไปตัดนะคะ character อีก2ตัวให้เสร็จเลยนะคะ ทีเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันต่อในขั้นตอนที่2 ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นชิ้นส่วนเยอะแยะเลยนะคะ ตามอย่างที่เห็นเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาพับนะคะ ตามเส้นต่างๆ แล้วก็ทากาวประกอบไปพร้อม ๆ กันเลย เพื่อให้ไม่งงนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะพับนะคะ เราจะต้องดูดีๆ เพราะว่ามันจะมีรอยประอยู่ 2 แบบนะคะ เดี๋ยวซอฟจะหาตัวอย่างให้ดูค่ะอันนี้เลยชัดสุดตัวนี้ตัวนี้ ทุกคนเห็นไหมคะ2เส้นตรงนี้เนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ คือถ้าเกิดเป็นเส้นไข่ปลาแบบนี้รอยปุตุ๊ดๆๆๆแบบนี้เนี่ยเราจะพับเข้าแบบนี้ เห็นไหมแต่เด่น พับแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบขีดจุดขีดจุดขีดจุดแบบนี้ เราจะพับออกมาทางนี้ค่ะ เวลาพับนี่ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่า Paper Toy ของเราจะสวยไม่สวยเนี่ยนอกจากการตัดแล้วก็คือตอนพับนี่เลยค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ เห็นไหมคะ นี่คือความแตกต่างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนเราพับเนี่ยเราต้องมีสติดูดีๆนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่เราจะทากาวเนี่ย เราจะทากาวกันในบริเวณที่เป็นจุดๆๆๆๆแบบนี้เท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะ แต่ว่าต้องใช้สมาธิประมาณนึงเลย ถ้าทุกคนพร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบไปพร้อมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือกาวที่ซอฟเลือกใช้ในวันนี้นะคะ เราอยู่กับกาวยูฮูโฟกัสเราหน่อยโฟกัสเราหน่อย ยูฮูนี้คือกาวมันก็มีหลายชนิดนะคะ แต่นี้เป็นกาวแบบว่า multi purpose use นะคะ เป็นกาวอเนกประสงค์นั่นเองนะเจ้าค่ะ เราจะใช้อันนี้ค่ะแค่เดม โอเค เรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยอะเพราะว่าถ้าเกิดเราติดพลาดอะเราต้องตัดใหม่หมดเลยนะ เราเริ่มมาส่วนหัวเลยเหรอ โหดร้ายมากเลยนะ เฮ้ย มาขนาดนี้แล้วอย่าไปกลัว กลัวอะไร นี่ค่อยๆพับก่อนนะ เจอแล้วเนี่ยขีดจุดขีดจุดต้องแบะออกนะคะ จื๊บจื๊บจื๊บ พับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวซอฟจะมาพาทุกคนนะคะ ทากาวแล้วก็ประกอบไปด้วยกัน เราจะทำทีละส่วนเลยเนาะ คือมันก็เริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้นะ แต่ว่าซอฟจะเริ่มจากตรงมุมปากก่อนละกันนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ย เราจะทากาวตรงนี้นะคะ เพื่อมาประกบกันด้านใน ชึบ ตรงนี้ นี่ไง ได้ละ ชึบ หยดนิดนิดเอาละค่ะ พยายามประกบมุมให้ชิดตอนลองประกอบนะทำได้นะ แต่ตอนนี้มันท้าทายมากเลย เห็นไหมคะ ข้างหลังมันจะค่อยๆกันอย่างนี้เนาะ แบบจึ๊บจึ๊บระวังนะคะ กาวที่เกินออกมาเนี่ยระวังอย่าไปจับโดน ถ้าจับโดนเดี๋ยวมือเราเลอะใช่ไหม มันก็จะไปกันใหญ่มากๆกับชิ้นงานเรา มันจะไปเลอะจุดอื่นอีก โอเค ประมาณนี้ จับให้พออยู่ทรงค่ะ พอเขาเริ่มเซตเป็นตัวแล้วเราก็ปล่อยได้ เดี๋ยวเราจะทากาวตรงนี้กับตรงนี้เพื่อประกอบหน้าเข้ามาอย่างนี้นะคะ เป็นไง จุดจีมาก ความท้าทายอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ถ้ากาวเราทาเยอะเกินไปนะมันก็จะชุ่ม แล้วโมเดล Paper Toy เราก็จะเปื่อยยุ่ยได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการกะน้ำหนักให้มันดีๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่น่าท้าทายมากค่ะสำหรับการทำ Paper Toy นะคะ เฮ้ย ก็ดูมันรูปเป็นร่างอยู่นะ จริงๆนี่ค่ะประกอบหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าประกอบเสร็จทั้งตัวซะว่าน่าจะตัวแบบตัวใหญ่ประมาณนึงเลยนะคะแบบอิ่มๆอะเนาะอันนี้เป็นเวอร์ชันที่เราพับตามขอบแล้วประกอบถูกไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวซอฟจะสอนเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือมันจะมีเวอร์ชันประเภทที่แบบว่าชิ้นส่วนที่เราปริ้นออกมามันจะมี2ชิ้นอย่างนี้ใช่ไหมวิธีการประกอบของรูปแบบนี้ก็คือทากาวด้านหลังนะคะแล้วก็ประกบเข้าด้วยกันแบบนี้ เหมือนกับไม้คทานะคะคือในทั้ง3 character จะมีชิ้นส่วนแบบนี้นะคะเขาก็จะมีเหมือนกันเราก็แค่ทากาวด้านหลังแล้วประกบให้มันมองได้ทั้งหน้าและหลังแบบนี้จิดึม จิดึมชิ้นส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้และตรงกลางนะคะจะเป็นรอยปลุที่แบบให้เราพับแบบนี้ค่ะชืบปั๊บเข้าไป นี่ก็คือให้เราอะทากาวด้านในตรงนี้นะคะแต่ต้องระวังนะคะเพราะบางชิ้นส่วนยกตัวอย่างเช่นชิ้นนี้เลยเนาะด้านล่างเนี่ยจะเป็นรอยปลุแบบขีดจุดขีดจุด ขีดจุดขีดจุดคืออะไรคะขีดจุดขีดจุดก็คือเราจะต้องพับออกมาแบบนี้ ชึบสองฝั่งเลยนะคะ พอเราพับออกมาแล้วเนี่ยตรงนี้อย่าเพิ่งทากาวนะคะถ้าเป็นรอยพับอย่างนี้ก็คือเราทากาวแค่ด้านตรงนี้ด้านบนประกบกันเสร็จปุ๊บเขาก็จะติดกันแล้วเราจะมีพื้นที่ด้านล่างตรงนี้ที่ยังไม่ทากาวนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถนำมาประกอบนะคะอย่างของตัวนี้เลยก็คือเราจะมาแปะด้านข้างแบบนี้นะคะเพื่อให้ออกมาเป็นเขาแบบนี้ นวัตกรรมไหมล่ะคะนี่ก็คือรูปแบบชิ้นส่วนหลักๆนะคะที่เราจะต้องมาประกอบกันซึ่งมีอยู่ในทุกตัวละครเลยนะคะมางั้นเดี๋ยวซอฟจะขอเวลานะคะประกอบทุกชิ้นส่วนแล้วเดี๋ยวเราออกมาดูกันนะคะว่าทั้ง3ตัวนี้ตอนประกอบเสร็จแล้วจะเป็น Paper Toy ที่น่ารักขนาดไหน ประกอบต่อดีกว่านะคะ มา เอาละค่ะทุกคนและนี่ก็คือผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเจนเจนเจน แต่จะบอกว่าถ้าใครที่ทำตามนะคะแล้วถ้าเกิดต้องใช้เวลา take time ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะตอนซอฟทำ3ตัวนี้ก็ทั้งวันได้อยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันงาน detail นะคะทั้งตัดทั้งประกอบทั้งพับทั้งโอ้โหมี detail เยอะค่ะและนี่ก็คือผลงานที่ออกมาทั้ง3ตัวละครนะคะอันนั้นนี่สวยงามภูมิใจในตัวเองสุดๆค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากจะลองทำ Paper Toy แบบนี้เล่นนะคะเดี๋ยวซอฟจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะคะก็สามารถไปโหลดแล้วก็มาปริ้นตัดเล่นกันได้ใครทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาโพสต์มาแชร์แท็กซอฟหน่อยนะคะ <laughs> จะได้ไปดูด้วยไงว่าแบบแต่ละคนทำออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับทั้ง 3 ตัวละครนี้นะคะ ก็มาจากเกม Summoner War นะคะ ซึ่งเกมนี้ซอก็เห็นมานานมากแล้วนะ น่าจะ 6 ปีได้ ทุกวันนี้ก็ยังเห็นคนเล่นกันเยอะอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ถ้าอยากอินไปเล่นในเกมด้วยก็อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชันไปโหลดเล่นกันได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วมาคุยกันใหม่เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายโฮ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  โฮโฮฉันตัดต่อเสร็จแล้ว ตัดต่อหมายถึงไม่ใช่คลิปนะ หมายถึงตัดกระดาษและต่อเนี่ยเสร็จแล้ว สวยงามไหมคะ